รงการเยียวยาเกี่ยวกับเรื่องเราชนะนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ทราบมติครม.ว่าจะมีการ ขยายเวลาโครงการเราชนะไปอีกสองเดือนนะฮะ แล้วก็เพิ่มสิทธิ์อีกประมาณ สองล้านสี่แสน คนจากเดิม แสดงว่า เดิมทีเนี่ย สิทธิ์ สามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสน คนเนี่ย น่าจะใช้กันไม่เกินนะฮะ แล้วก็ยังใช้กันไม่หมดบางส่วนที่แบบเขาเรียกว่าตกหล่นนะฮะ ตกหล่น แล้วก็ขยายไปเพิ่มอีก สองจุดสี่ ล้านคน ผมผมถามว่า เงินเดือนเงินที่ดูแลตอนเดือนกุมภาพันธ์กับมีนาประชาชนใช้ไปหมดหรือยัง ก็ต้องตอบว่าใช้ไปหมดแล้วนะครับ ใช้ไปหมดแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เฉพาะกินอยู่นะครับ เขายังมีค่าอะไรอ่ะ ผ่อนบ้านผ่อนรถ หนี้นอกระบบ แล้วก็ ตกงานแล้วก็ไม่มีงานทำนะครับ เพราะว่ามันประสบ ผลกระทบค่อนข้างรุนแรงด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากไปยังรัฐบาลว่าการชดเชยเยียวยาแค่เพิ่มสิทธิ์ สองจุดสี่ ล้านคนมันจะพอที่ไหน ประชาชนชาวไทยมีตั้ง หกสิบหก เกือบเกือบ หกสิบหก ล้านคนนะครับ คุณเอาเขาไปไว้ที่ไหนนะครับคุณเอาเขาไปไว้ที่ไหน เดิมทีเราชนะครั้งที่แล้วเนี่ยเดือนกุมภามีนาเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนนะฮะ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนไม่รวมโครงการเรารักกันอีกประมาณ เอ่อเท่าไหร่นะ สิบเอ็ด ล้านคนด้วยกันที่ให้คนละ สี่พัน นะครับ ส่วนข้าราชการเนี่ยส่วนข้าราชการเขาเยียวยาเฉพาะในส่วนของผู้มีรายได้น้อยนะฮะมีรายได้น้อย เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่อยากให้เลือกปฏิบัตินะฮะไม่อยากให้เลือกปฏิบัติเพราะว่าเวลาผลกระทบโควิดเนี่ยมันกระทบทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะฮะมันกระทบทุกคนนะครับ ประชาชนตอนนี้ สายป่านเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับฉีกขาดไปหมดแล้วนะฮะ เงินสำรองสำรองไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ มันพังหมดไปตั้งแต่ตอนโควิดรอบแรกแล้ว นะครับแล้วคนที่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาในส่วนของซอฟท์โลนคนละไม่เกินห้าล้านเนี่ย ก็ได้แค่ ไม่เท่าไหร่เองนะฮะถ้าคนละล้านเอ่อครอบครัวละล้าน ก็ได้ ห้าแสน ครอบครัว ถูกไหมครับเพราะมัน ห้าแสน ล้าน นะครับ ห้าแสน ครอบครัวครอบครัวละห้าคนก็สอง สองล้านกว่าคนมันก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกคนถูกไหม แล้วก็ตอนนี้ธุรกงธุรกิจเอ่ย ผู้แค่ผู้ประกอบอาชีพกลางคืนเนี่ย ก็เป็นล้านคนแล้วหลายร้อยหลายล้านคนก็ ตกระกำลำบาก รวมทั้งผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวต่างประเทศลงลงโรงแรมลูกจงลูกจ้างเจ๊งไปหมดนะฮะไม่มีเหลือนะครับ แล้วก็ ยาวนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยรัฐบาลมีวงเงินเหลืออยู่เนี่ย ก็รีบๆใช้ซะนะครับ เอ่อแล้วก็พี่เองก็เสนอไปแล้วนะฮะผมก็เสนอไปแล้วว่า เอ่องบประมาณปีหกห้าเนี่ยที่เราตั้งงบประมาณของกองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศเนี่ยกองทัพเรือที่จะซื้อเรือดำน้ำลำที่สองที่สาม จะชำระงวดแรกเนี่ยวงเงิน สองจุดห้า หมื่นล้านงวดแรกชำระ สามพัน กว่าล้านเนี่ย ก็ยกเลิกไปก่อนนะฮะยกเลิกไปก่อนร้อยสถานการณ์เรารวยก่อนเราค่อยซื้อ นะครับ เครื่องบินฮอขับไล่ ของกองทัพบกประมาณ สี่พัน กว่าล้านมั้ง สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย ล้านเนี่ยยกเลิกไปก่อนนะครับ แล้วก็เครื่องบิน รบขนาดเบานะฮะ เครื่องบินรบของกองทัพอากาศ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าล้านเนี่ย ก็ยกเลิกไปก่อนนะฮะเอาเงินหมื่นกว่าล้านเนี่ยมาดูแล มาสร้างเตียงอะไรนะมาสร้างเตียงสนามไม่ดีกว่าหรือนะครับ พี่น้องประชาชนตอนนี้เขาเดือดร้อนมากนะฮะ เงินกินอยู่ก็ไม่มีนะครับ ค่าน้ำค่าไฟอีกนะฮะก็ต้องยืดเวลาให้กับเขาด้วยนะครับ ค่าเทอมก็จะมาแล้วนะครับค่าเทอมเดือนหน้าก็จะต้องจ่ายกันแล้ว พ่อแม่ผู้ปกครองไม่รู้จะทำอะไรแล้วต้อง ต้องขายตัวกันแล้วขายตัวก็ขายไม่ได้อีกเพราะไม่มีใครซื้อเพราะไอ้คนซื้อก็ไม่มีตังค์นะครับ ผลกระทบจากโควิด จากการที่รัฐมนตรีไปติดโควิดสสไปติดโควิดเนี่ย มันกระจายเป็น super spreader ไปทั่วประเทศไทยหมื่นกว่าคนนะฮะรุนแรงกว่าครั้งแรกเนี่ยประมาณ ห้าสิบสามเท่ารุนแรงกว่าครั้งที่สองไปประมาณสามเท่าด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ส่วนของเงินเดือนสสล่ะครับสสเนี่ย พี่ยังค้างบริจาคอีกประมาณหกเดือนประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น แล้วก็พอรวบรวมเงินได้หมดแล้วจะบริจาคเพิ่มเติมโดยตรงให้กับประชาชนผ่านโครงการต่างๆนะฮะแต่จะบริจาคโดยตรงนะฮะส่วนปีที่แล้วเนี่ยบริจาคไปประมาณเจ็ดเดือนนะฮะเกือบ เจ็ดแสน นะฮะบริจาคไปเจ็ดเดือนเกือบ เจ็ดแสน ส่วนคอรมอบริจาคไปคนละเดือนนะฮะไปคนละเดือนนะครับ ผมเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วนะครับ ต่อให้ต้องขายรถแล้วเอาเงินมาบริจาคให้ครบก็ต้องทำ นี่คือผม คำไหนคำนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตามทวงเงินชราภาพนะฮะ เงินชราภาพโครงการเรารักกันเนี่ยให้พี่น้องประชาชนมาแค่คนละ สี่พัน บาท สิบเอ็ด ล้านคนมันไม่พอนะครับสำหรับผู้ประกันตนผู้ประกันตนเขาต้องการเงินของเขาคืนนะฮะ เงินที่เขาเก็บไว้คนละแสนห้าสองแสนนะเอามาใช้สักครึ่งนึงก่อนนะฮะ เอามาให้ให้เขาประทังชีวิตไปก่อนนะฮะเพราะตอนนี้บริษัทก็ไม่มีเงินที่จะจ่าย โบนงโบนัสไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เพราะว่ารายรับมันไม่มี รายรับมันไม่มี แล้วก็ขอเรียกร้องอย่าจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเลยนะครับ หรือจ่ายผ่านบัตรประชาชนนะฮะเพราะมัน มันจ่ายไม่ได้ทุกอย่างนะฮะมันจ่ายไม่ได้ทุกอย่างเพราะประชาชนมีรายจ่ายนอกเหนือจากที่ เข้าร่วมโครงการอีกเยอะนะครับ ขอเป็นเงินสดนะครั้งนี้เงินสดเท่านั้นหรือไม่ก็แคชเชียร์เช็คส่งไปตามบ้าน ไปตามทะเบียนบ้านตามที่ คนที่มีสิทธิ์จะได้เนี่ย ควรจะได้เนี่ยลงทะเบียนซะนะลงทะเบียนไปตามระบบคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วให้ส่งเช็คเหมือนกับที่ต่างประเทศเขาทำกันนะครับ ไม่ต้องมา return ผ่านเจ้าสัวนะฮะเจ้าสัวเขารวยมากแล้วนะครับงบดุลปีหกสามเขากระจุยนะฮะกระจุยหมายความว่ากำไรนะฮะกำไรหน่อๆทุกทุกธุรกิจเจ้าสัวเจ๊งหมดยกเว้นค้าปลีก ยกเว้นค้าปลีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่จะ เรายังผันงบปีประมาณปีหกสี่รวมกับงบเงินกู้โควิดเนี่ย ยังพอที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นมาจากครม.นะฮะแล้วก็ ผู้นำประเทศที่ไม่เขาเรียกว่าที่ปล่อยปละละเลยทำให้เกิดการ ระบาดโควิดนะฮะไม่ว่าจะเป็น ระบาดโควิด แรงงานต่างด้าวเปิดบ่อนการพนัน เปิดผับผิดกฎหมายนะฮะ เปิดผับผิดกฎหมายจัดมวยทั้งๆที่เขาห้ามจัดนะครับ ส่วนใหญ่ก็เกิดมาจาก ตัว ตัวรัฐบาลเองตัวนักการเมืองเองเนี่ยประชาชนเขาก็กลัว ติดคุกกลัวจะถูกพรกฉุกเฉินแต่ส่วนใหญ่พวกรัฐมนตรีพวกสสมันไม่กลัวกันนะฮะ พวกนี้มันชอบอยู่เหนือกฎหมาย นะครับกฎหมายก็ใช้เฉพาะฝ่ายค้านนะฮะสสฝ่ายค้านส่วนฝ่ายรัฐบาลนะไม่โดนนะฮะไม่โดนนะฮะ ประกันสังคมเขาลดเงินสมทบช่วงเดือนอะไรนะกุมภากับมีนา จากเดือนละประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทมั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนายจ้างลูกจ้าง สี่ร้อยห้าสิบบาทตอนนี้เหลือเจ็ดสิบห้าบาทสองเดือน ก็คือเดือนอะไรนะ เอ่อเดือน รู้สึกว่าเดือนกุมภามีนานะเดือนกุมภามีนาเดือนละเจ็ดสิบห้าบาท ก็ต้องต่ออายุต่อนะฮะต้องต่ออายุต่อนะครับ เงินชราภาพเนี่ย มัวแก้นู่นแก้เนี่ย มัวรับฟังความคิดเห็นนะชักช้าเนี่ยจนผู้ประกันตนจะตายห่าอยู่แล้วนะฮะได้ สี่พัน บาทคงต้องใช้เป็นปีมั้ง เดือนละสี่ร้อยนะครับ ไม่รู้รัฐมนตรีมัวทำอะไรนะฮะ มันยังมีอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่จะพอ หาเงินมาช่วยพี่น้องประชาชนได้ ก็คือรัฐบาลกล้าไหมล่ะกล้าที่จะยกเลิกหมายเลขธนบัตรไหม นะฮะใครมีเงินเกินสองล้านต้องชี้แจงดีแคร์ทั้งหมด มิฉะนั้นถ้าเลิกถ้าแลกไม่ทันก็ถือว่าเป็นแบงค์แบงค์กงกงเต็กเราก็เอาเงินจำนวนนั้นมาพิมพ์ธนบัตร ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็แจกไปยังพี่น้องประชาชนผ่านแคชเชียร์เช็คหรือเงินสดตามทะเบียนบ้าน พี่ว่าได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านเนี่ยเพราะเงินคอร์รัปชันประมาณปีประมาณ สามแสนล้าน นะฮะ อยู่ตามบ้านนักการบ้านนักการเมือง อ่าบ้านนักธุรกิจนะฮะ มีเป็นแสนล้านนะฮะ มีเป็นแสนล้าน รับรองว่า บ้านนักการเมืองใหญ่มากๆเนี่ย พี่คิดว่ามีร่วมร่วม ร่วมร่วมเกินบ้านหลังละร้อยตันเนี่ยเกินร้อยตันนะฮะเกินร้อยตัน เยอะมีเยอะเยอะมากนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พวกนักการเมืองเนี่ย กับข้าราชการประจำเนี่ย ทหารเนี่ยทหารบางส่วนนะไม่กล้าไปฝากเงินต่างประเทศเพราะกลัวโจไบเดนนะฮะเพราะโจไบเดนเนี่ยไปฝากธนาคารสวิสไปฝากที่อังกฤษ ไปฝากที่ ที่ต่างประเทศสิงคโปร์สิงคโปร์เนี่ยเขาอายัดหมดเลยนะฮะเขาอายัดหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวเองชื่อญาติพี่น้องเขาอายัดเกลี้ยงเพราะฉะนั้น นักการเมืองอดีตนายทหาร ที่เก็บเงินไว้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเงินสดทั้งหมด เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นถือโอกาสดีนะฮะในเมื่อ ตอนนี้ หนี้สินของประเทศไทยมันก็จะชนเพดานอยู่แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขอเสนอแนะให้ลุงตู่เนี่ยออกพระราชกำหนดนะฮะ เอาเปลี่ยนหมายเลขธนบัตรนะฮะเอามาแลกเลยนะฮะรับรองลุงตู่จะได้เงินเยอะมากเลย เพื่อนเพื่อนลุงตู่รับรองเงินหมดตูดเลยกันแบงก์กงเต็กหมดนะฮะ เพื่อนเพื่อนลุงตู่นะเป็นกลุ่มๆนะไม่รู้ใครบ้างนะฮะ รับรองว่าเราจะได้เงินมาช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนนะเงินนอกระบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินเงินส่วยบอล นะครับ ส่วยสถานบริการ ส่วยอาบอบนวดส่วย ส่วยสถานบริการที่มันไม่ได้อยู่ในระบบอ่ะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีอ่ะได้ทั้งหมดนะฮะครบถ้วน นะครับครบถ้วน ก็ก็บอกให้ลุงตู่ทำแต่เชื่อว่าลุงตู่ไม่ทำนะฮะเอาไว้เป็นรัฐบาลพี่เต้ก่อนแล้วกันนะฮะ รอต้องรอให้ประชาชนเลือกเยอะๆนะฮะ รับรองว่าทำแน่นะครับทำแน่นะครับ แต่ถ้าเลือกน้อย ก็ทำไม่ได้นะได้แค่บ่นนะครับได้แค่บ่น นะฮะได้แค่บ่น แต่ตอนนี้ก็มีศักยภาพในการตามไล่บี้ ให้รัฐบาลเยียวยาพี่น้องประชาชนทั้งมาตราสามสิบสามนะครับ มาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบผู้ประกันตน แล้วก็ ผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ ข้าราชการชั้นผู้น้อยนะฮะ เกษตรกรนะครับเกษตรกร เกษตรกรก็เดือดร้อนนะครับตอนนี้เดือดร้อนนะฮะ สินค้าเกษตรไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าพี่มีทรัพย์สมบัติมากกว่านี้นะ ก็คงขายบริจาคให้ประชาชนหมดแล้วแต่เผอิญว่าไม่ได้ไปโกงใครมาดีเลยมีไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้โกงใครมามีก็มีน้อยอยู่แล้วนะฮะ หรืออย่างเดียวคือเอาชีวิตเอาชีวิตไปก็คงไม่ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะฮะ เอาชีวิตไปก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ส่งเสียงนะฮะ ส่งเสียงไปยังรัฐบาลลุงตู่นะฮะให้ลุงตู่รำคาญ แล้วก็ มาดูแลเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับ ให้เต็มที่นะฮะให้ประชาชนยืนได้ประเทศก็จะอยู่ได้ถ้าประชาชนยืนไม่ได้ประเทศก็อยู่ไม่ได้เพราะไม่มีใครจ่ายภาษี ก็ตอนนี้ยังมีอยู่คุณศักดายังมีอยู่นะฮะพรกเงินกู้ยังมีอยู่ สามสี่ แสนล้านมีอยู่แล้วนะครับ คือความจริงอ่ะมันมีวิธีหาเงินตั้งเยอะแยะถูกป่ะ เปลี่ยนธนบัตรก็เอาเงินคนโกงมาช่วยประชาชน เปิดคาสิโนออนไลน์ เก็บภาษีทุกระบบก็เอาเงินมาช่วยประชาชนเอาเงินจากต่างประเทศมาช่วยประชาชนก็ไม่ได้เสียหายอะไร ธุรกิจผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นหวยใต้ดิน บ่อนซ่องสถานบริการ ยังไงมันมีอยู่แล้วแต่มันไม่ได้จ่ายภาษีไงเราก็เอามาอยู่บนดินซะให้หมด เราก็เอาเงินมาดูแลพี่น้องประชาชนมาสร้างสวัสดิการมาช่วยเหลือประชาชนยามยากนะครับ พี่น้องเกษตรกร พื้นที่ เกษตรกรไม่พอแหล่งน้ำไม่พอ ก็ผันน้ำทะเลมาเป็นน้ำจืด เข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลางในส่วนที่ไม่มีน้ำ ทำให้เพิ่มพื้นที่เกษตรกรรมอีกหนึ่งร้อยยี่สิบล้านไร่ เพราะตอนนี้สินค้าเกษตรเราดีนะฮะความจริงอ่ะเราส่งไปต่างประเทศได้เพียบราคาดีแต่เผอิญว่ามันมีน้อยมันเลยมีปัญหา ถ้าเรามีมากนะรับรองว่าเราส่งออกได้เพียบ ส่งออกได้เพียบ ความจริงถ้าจะทำมาค้าขายจริงๆอ่ะถ้าทำจริงๆอ่ะมัน ประเทศเราขายอะไรก็ขายได้นะฮะ อ่า ให้ต่างประเทศมันลงทุนเพิ่มเติมยังได้เลยตอนเนี้ย คือมันคิดจะทำกันหรือเปล่าแต่บังเอิญว่ามันคิดแม่งคิดจะแดกกันอย่างเดียวไอ้พวกเนี้ย คิดจะแดกกันอย่างเดียวนะครับไม่คิดจะทำ ก็โอเค ผมก็ทำหน้าที่ของผมนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะฮะ ก็จะทำเต็มที่ตามที่มีหน้าที่อยู่ก็คือเป็นผู้แทนราษฎรก็คือผู้แทนประชาชน ที่เมื่อใดที่ประชาชนเดือดร้อน ผมก็จะออกมาเป็นด่านหน้า มาเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนตามหน้าที่ ก็จะทำให้เต็มที่ตามที่มีหน้าที่อยู่ ไม่ได้ทำนอกเหนือจากหน้าที่นะครับ ขอบคุณครับ